สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ
Goalstep เว็บข่าวสารกีฬาทีเด็ดกีฬา อยากร่วมสนุก แอดไลน์ แอด Goalstep
เวน รูนี่นะคะ อดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาก็ออกมาเปิดเผยว่ายอมรับเลยว่าไม่อยากให้ติอาโก้นะคะ ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลล่าสุดนะคะเวน รูนี่ก็พูดถึงติอาโก้อาคันตาร่านะคะว่าเขาเกือบจะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันสิบสาม และตอนนี้ลิเวอร์พูลก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเขา เขาเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดเลย ผมแค่หวังว่าเขาจะไม่ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลนะเขาเนี่ยแย่งบอลได้แล้วก็คุมเกมได้ครองบอลได้เป็นมิดฟิลด์ที่มีความสามารถรอบด้านซึ่งเขาเนี่ยช่วยประคองบาเยิร์นตอน pressing คู่แข่งและยังลงต่ำมาช่วยเซนเตอร์ฮาล์ฟแย่งบอลด้วย เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมจริงๆ และมันก็คงยอดเยี่ยมถ้าได้เห็นเขามาเล่นในพรีเมียร์ลีกแต่ไม่ใช่กับลิเวอร์พูล <laughs> ฝั่งเวนะทำไมพูดแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวเราก็มารอดูกันนะคะว่าติอาโก้ อัลคันตาราเขาจะย้ายไปอยู่ทีมไหนในพรีเมียร์ลีกนะคะ ติดตามชมกันต่อไปเลย